ข้าวเหนียว แล้วก็ต้องไป
ถ้าเราเข้าใจนะ เพราะว่าเราเคยเฮ็ดแอปไง เราเคยดู
เราต้องไปถ่ายรูปมาก่อน
ข้ามเลย
ผู้ค้ำก็ต้องมีแอป
เพราะว่าถ้าอันเพื่อใครค้ำไม่ไหวก็ได้ บทสมมติว่าเต็มกลุ่มแล้วเนี่ย คือค่อยค้ำแม่บุญแล้วก็ไปค้ำแม่บุญก็ไม่ได้
มันน่าจะล็อก คนค้ำมันน่าจะล็อกว่าไม่ให้ค้ำเกิน
เกินเท่าไหร่
เกินก็สามคนไง
สามคนก็
ไม่เกินสองคน ใช่ครับ มันก็จะขึ้นว่าท่านได้เข้า
ถ้าไม่ลงทะเบียนไปแล้ว เอา เฮาเข้าไปตรวจสอบแบบนั้นบ่ได้บอก คือเฮาลงทะเบียนของเฮาอะเนาะ เฮ้ย ไม่ต้องได้ลงไปธนาคาร ให้เขาบอก
บอกนั่น
เอ้ย ว่าต้องได้ ต้องไปธนาคาร เพราะว่ามันมีแอปของมันต่างหาก
ในที่เป็น ธ.ก.ส.
บัดนี้หัวหน้า บัดนี้หัวหน้า คลิปนี้คือเขาลงทะเบียนแล้ว แต่บัดนี้คลิปนี้ก็ได้ก่อนแม่ ลงทะเบียนแล้วให้ทำยังไง ไม่ต้องทำอะไร
รอ
สิ่งที่เตรียม สิ่งที่เกษตรกรจะเตรียม คือเตรียมให้เจ้าพนักงานมาตรวจว่ายังไง
ต้องผู้ค้ำประกันก็ต้องมี
ผู้ค้ำประกัน
ต้องมีแอป
ผู้ค้ำประกันต้องมีแอป สอง เราก็เตรียมเราที่จะตรวจ
ใช่ครับ
แล้วหัวหน้าบอกเลยค่ะ บอกเลยว่ายังไงถึงจะผ่านหัวหน้ามาตรวจ
ต้อง ต้องอยู่ด้วยกันเนาะ ทั้งสามคน ผู้ค้ำและผู้เข้าร่วมโครงการ
อ๋อ ผู้ค้ำสอง ผู้ค้ำสอง ผู้เข้าร่วมโครงการหนึ่ง
ใช่ เสร็จแล้ว พนักงานออกมาตรวจเนี่ย ผู้ค้ำประกันเนี่ย ต้องยืนยันตัวตนก็คือสแกนใบหน้า ว่าค้ำประกันรายเนี่ย
หมายถึงว่าเอาโทรศัพท์
ใช่ ของแต่ละท่าน
อ๋อ ง่ายๆ นะคะ FC ง่ายๆ ฟังนะคะ ต้องใช้
ภายในเวลาไม่เกิน 2 ทุ่มของวันที่พนักงานออกมาตรวจ
งั้นเราต้องเตรียม
ไม่งั้นเราต้องได้เริ่มต้นใหม่ พนักงานนัดหมายใหม่ เราต้องลงทะเบียนใหม่
สิ่งเราต้องเตรียมนะคะ คือหมายถึงหนึ่ง โทรศัพท์แล้วก็ Wi-Fi ดีๆ นะ ใช่ แล้ววันนี้เอกสารอันอื่นเนี่ยบ่ต้องเตรียมมันบ่นะ มันใช้โทรศัพท์อย่างเดียว
ครับผม
อ๋อ ข้าวนี่มันต้องไอ้นั่น มันตามที่เราลงไหม หรือว่าเพราะว่าเรา
พนักงานต้องมาตรวจ
หมายถึงข้าวอะ ต้องเอามาไว้ก่อน
ต้องเอามาไว้สิ
ค่ะ ค่ะ พอเราลงทะเบียนเสร็จนะคะ การที่เราเตรียมที่จะตรวจยุ้งฉางนะคะ ต้องเตรียมข้าว แล้วก็เตรียมโทรศัพท์ที่เราจะลงที่ใช้แอปนะคะ เตรียมคนค้ำสองคนนะคะ แล้วก็ข้าวที่จะตรวจก็ต้องตรงกับที่เราลงทะเบียนนะคะ ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ตรงกับที่เราลงทะเบียนค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะมาลงให้คุณน้านะคะ คุณน้ามายืนตรงนี้เลย เดี๋ยวมายืนลงให้คุณน้านะคะมาลงความเข้าใจเพื่อให้คุณน้าสอนด้วย ตรงนี้เราเข้ามาในแอปเนาะ
ครับ
อันนี้คือเคยลงแล้วแบบเนี้ย
ข้อมูลเดิม
ได้ข้อมูลเดิม
ถ้าเรายืนยันข้อมูลเดิม ยุ้งฉางเราไม่ได้เปลี่ยนขนาดแล้วก็ตามนี้เนาะครับ แล้วก็ข้าวแล้วก็ปริมาณคร่าวๆไปไม่เป็นไรครับ ไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ายังไงพนักงานก็ต้องออกมาตรวจปริมาณข้าวด้วยอยู่แล้ว
มาตรวจแล้วก็เปลี่ยนอ๋อ
เราอาจจะกรอกไปสักเท่าไหร่ครับ10ก็ได้เราคำนวณดูแล้วน่าจะสัก พัน
คือสิบ่ไป ตามพื้นที่เขาเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามันน้อยกว่าพนักงานก็ต้อง
ไม่ใช่อันนี้คือ
ตรวจตามข้าวจริง ไม่ใช่ว่าลูกค้ากรอกไป5 ตัน แต่ข้าวมัน
เคยได้เท่าไหร่ปีที่แล้วได้กี่ตัน
10เราก็ต้องให้ตามจริง
เพราะว่าเรามันเคยมีนะแต่ก่อน เขาบอกว่า100กว่าฟองได้รู้สิบกว่าตันก็มีแต่ก่อน
ครับ
13นะ ชนิดของข้าวนะคะชนิดของข้าวข้าวเหนียว
อยากสอบถามเลยค่ะ
ข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวแล้วก็ยุ้งช้าง ถ่ายรูปมาหรือยัง
ถูกต้องเครื่องใครเครื่องมัน
หนูอยากกันถามว่าสแกนหม้องใดค่ะ
โมเมนว่า อันนี้ผู้ค้ำที่เอาอันเครื่องมาสแกนหนาผู้นี้ได้มาสแกนให้
ภาพและวิดีโอ
แล้วเขาเข้าหม้องใดค่ะหัวหน้าที่ว่าสิสแกนไว้
สแกนไว้หาก็ถึงค้ำไปหา
จ้ะ
มันต้องพนักงานต้องมากด
โอ้
อันนี้สก่อน
หัวหน้าสิออกมาอีกเทื่อนึง
แม่นครับ
ที่เขาส่งมื้อนี้นี่คือส่งไปแล้ว
พนักงาน
อันนี้เหลือคนนึง
ใช่ หรือว่าไม่นั่นก็ได้
กดตรงนี้แล้วกดตรงไหน ต้องย้ำอีกมันไม่ได้อะ
อ๋อผมอันนี้เนาะ
วันนี้ความหมายอยากถามเรื่องการค้ำ
อ๋อมันต้องกดทุกครั้ง
คือลุงต้องรอหัวหน้าออกมาอีกเทื่อนึง
นี่ ครับ
แม่นบ่
คือ
สายโทรศัพท์ให้ยาก
ผู้ค้ำเนี่ยไม่ เข้าร่วมโครงการก็ได้ แต่ว่ามาค้ำให้เฉย
บนอะไรเนี่ยบ่เห็นค่อยโทรมาอยู่
เขาไม่ระบุว่าจะต้องจำเป็น
อ๋อได้แล้ว
ต้อง
ที่ตั้งยุ้งช้าง
ที่เข้าร่วมโครงการนะครับ
บันทึกเนาะ
เอาใครก็ได้
บันทึกแล้วนะ
เขาร่วมคือต้องรอหัวหน้ามา
แมนครับ
สแกนให้
เดี๋ยวถึงเมื่อนัดหมายเดี๋ยวคิดไปน้ำกัน
เฮาอยากถามสำเร็จหรือบ่สำเร็จกันเลยเดี๋ยวนี้
นี่เขาสแกนเสร็จ
ครับผมเพราะว่ายังไม่มีบ้านไหนถึงกระบวนการที่พนักงาน
เดี๋ยวรอดูหัวหน้าก่อน เขาถามก่อนนะคะทีนี้ว่าจะ
เออ มันหลาย
ตอนนี้ต้องระดม
ให้มันต่อเนื่อง
เฮ็ดไปตามตอนนะ
เอาเข้าประชุม ระดมให้ลูกค้าเขาไปเฮ็ดแอปผู้ใดบ่มีแอป
ปล่อยสำเร็จนะ เดี๋ยวรอก่อนรอให้หัวหน้าดูก่อนว่าเสร็จ
มันใช้เวลาใช้เรื่อง
สำเร็จมันก็ขึ้นแนวนี้
ไหมแล้วก็มันวนไปลำเรา
นี่ เข้าไปเบิ่งบ่ได้อีกเลย
คันเฮ็ดจั่งซี้
จะต้องอยู่กับ
เออท่าน
มันน่าจะ
ผู้
ได้ลง
ถาม
ว่า
ทะเบียนในโครงการ
แล้วก็อัพ
ก็อยู่ที่ทุกท่านนำว่าให้ลงทะเบียนให้เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว กรุณา
เนาะบ่แม่นว่าบ้านผมต้องมาแยก
อืม
เดี๋ยว
เพื่อ
หอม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 
รอหัวหน้าก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้
การติดต่อจาก
หอม
ครับ
ยึดกรอบของ
สาขาที่ท่านแจ้งความประสงค์
คุณอาเนี่ยเสร็จแล้วนะคะ รอหัวหน้าดูก่อน
ครับ
ข้อยถามหัวหน้าแล้ว
ยืนยันเลยใช่ไหม
ยืนยันเลยครับตกลง
เลาว่าเอออันแบบนี้นะเรียบร้อยแล้วดี
ตกลงนะคะตกลงนะคะ นี่นะคะ
บัดนี้เรามากดเข้าเบิ่งเราเบิ่งใส่บ่ได้
แล้วก็ลงทะเบียน
ลงทะเบียน
ก็กดเข้าไปในแอปธ.ก.
ลงทะเบียนนะคะ
ส.
แล้วก็ตกลง
ตกลงไปอีก
เรียบร้อย
อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
กดเข้าไปในนี่นี่เด้มันก็ขึ้นว่านี่
เอาต่อไป
หาแล้วความค้ำ
จิ้มเข้าไป
แม่น
ของอะไรต้องไปถ่ายรูปไว้
ยิ้มใส่อีก
นี่กดเข้าไป
ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เขายังไม่เห็นอะไร
วันนั้น
เสร็จเรียบร้อย
อันเด้
มันจะ
เรียบร้อยแล้วนี่มันขึ้นแนวนี้ก็คือแล้วเรียบร้อย
เอ้าค้ำกันยังไงมันสามแล้วหนูลุงน้อยแล้วก็ไอ้โอมสามแล้ว
คันบ่ขึ้นอันนี้แปลว่าบ่แม่น
อืม บ่
ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
คันขึ้นสีแดง
เข้าใจไหมตัวเข้าใจ
นี่ก็
สีแดงแสดงว่า
ไหม
ค่ะมานะคะ เราก็มาเรียนรู้ไปด้วยกัน
แต่ว่าตัวให้ติดแล้วมันเลยเนาะตัวเนี้ย
ครับ มันต้องใช้เวลา
ก็ว่าเปลี่ยนอยู่เลย บอกหัวหน้า นักเรียนผ่านแล้ววันนี้ ค่ะ หัวหน้าว่านักเรียนผ่านแล้วนะคะ มาดู
ร้อยแล้ว
เขาไปยืมก็ได้
เพราะถ้าว่าหัวหน้าเอาตามที่ว่าไปอะ ไม่ได้ตรวจ ไม่ได้ไปกดเข้ามาไง
มันก็ตรวจสอบเราอะเนี่ย
ใช่ มันต้องตรวจเราด้วย เพราะว่าลงทะเบียนเล่มเขียว 100 ไร่เนาะ แต่ข้าวมีในเล้าอยู่สองกระสอบ แบบนั้นก็ไม่ผ่านอยู่แล้ว หรือคุณขึ้นทะเบียน
ของค่อยเนี่ยต้องไปขั้นคือหัวหน้าเรา เพราะว่ามันอยู่ในตารางไง แนะนำหน่อย
ต้องไปทำที่ผมบอกให้
ทำแบบไหนอะ
ต้องเป็น ทำให้มันเป็นสัดส่วนเฉพาะข้าว
ได้เยอะ
ใช่ ใช่
มันอยู่คนเดียว
หมายถึงว่าเอาอยากไปคั่นอะ เอาสังกะสีไปคั่น
ได้ ได้
หนึ่งแผ่นเลยมันจะอยู่
ก็ปิดให้มันมิดชิดแล้วนะครับ ว่าเราสูง 2 เมตร เอาสังกะสีปิดแผ่นเดียวมันก็บ่แม่น
บ่ปิดคั่น บ่ได้กับหัวหน้าเลย บ่ให้ผ่าน จะให้หัวหน้าอยู่
ไม่ เรื่องนี้ใกล้นี่
พนักงานก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบ
หัวหน้า บอกไปโลด
เนาะ เพราะว่าถ้าไม่ ทุกที่ทุกกระบวนการทุกหน่วยงานมีการตรวจสอบหมด แม่นบ่ แม้กระทั่งการทำถนนเนี่ย ไม่ใช่ว่าทำไปเสร็จก็แล้ว มันก็ต้องมีกระบวนการการตรวจสอบ พนักงานก็เหมือนกัน คุณลูกค้าไม่ผิดหรอก แต่พนักงานเนี่ยเป็นคนไปตรวจเนี่ย คุณตรวจยังไงข้าวมีหนึ่งในกระสอบหนึ่งในเล้าน่ะ แล้วคุณให้ 10 ตันน่ะ พนักงานก็ผิดนะครับ
ค่ะ
พีเตอร์
โอ้ย มีปีหนึ่งเขา 600 600 กระสอบเต็มถึงนี่
ท่านไม่สามารถ
ให้เฮา เฮาตักเต็ม โอ้ย โคตรเลย
เป็นลูกค้าผู้กู้ไป
บาง
ก็ต้องไปขึ้นทะเบียนไง ก็ที่ผมอธิบายเมื่อเช้า
ไอ้จอยมาอยู่ทางนี้ เพราะว่าจอยจะทำให้ อันนี้จะทำให้ป้าจอยนะคะ
ได้
ปริมาณข้าวปกติได้กี่ตัน
ไม่ได้มาฟังหรอกเมื่อเช้าน่ะ
ปกติได้กี่ตัน
ได้ เดี๋ยวต้องไปขึ้นทะเบียนนะ
ค่อยเห็นว่า
ใช่ เดี๋ยวพนักงานมาตรวจ
เคยได้กี่ตัน
8 ตันครึ่ง
8 ตันครึ่ง
เอาแค่ 8 ตัน
เอา ขออนุญาตกลับแล้วเด้อ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะ
เป็น เอา 8 ตันลงไปจากซัว
โอ้ย พี่เอ้ย ค่ะ 8 ตันนะคะ
8 ตันเนาะ
ทีนี้ข้าวนะคะ เราก็จะกดไปนะคะ มันจะมีบอกอยู่นะคะ มีความกว้างนะคะ ความกว้างนะคะ กี่เมตร ยาวกี่เมตร แล้วก็สูงกี่เมตรของเรานะคะ แล้วก็ปริมาณข้าวค่ะ แล้วก็ชนิดของข้าวนะคะ ทีนี้ก็จะอัปโหลดรูปภาพนะคะ ตามนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะอัปโหลดรูปภาพ ถ่ายรูปมาหรือยัง อ้าวแล้วมาให้ทำยังไงอ่ะทำไม่ได้
รูปเขาบอกรูปเราบอก
เออ ไม่ได้
แล้วอันยกเลิกอัน
เบอร์
ล็อกหน้าจอให้เนี่ย
ไปเปลี่ยนเป็นชื่อ
อ๋อ อันนี้นี่ยังทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าอันยังไม่อัปโหลด
ถ่ายรูปมัน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปถ่ายแล้ว เดี๋ยวค่อยทำให้นะค่ะ
เราถ่ายให้บ่ได้บัดนี้
ก็ถ่ายรูปไว้ปกติยังจะเข้าไปเองค่ะ เพราะว่าต้องถ่ายรูปก่อนค่อยทำได้นะคะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ว่าจะเป็นประโยชน์แก่เรานะคะ คนที่จะประกันราคาข้าวนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วก็ขอขอบคุณหัวหน้ามากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ